วันนี้เราสองคนจะมารีวิวไฟแคมปิ้งอเนกประสงค์ที่ยืดได้และหดได้จากแบรนด์ Adamoutdoor
เจ้าไฟตัวนี้จะน่าสนใจยังไงและมีดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เจ้าไฟตัวนี้นะคะ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Telescopic Camping Light จาก Adamoutdoor ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวัน มีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่เป็นสไตล์ Tactical คุมโทนมาด้วยกันทั้งหมด สาม สี Black Green และ Sorrel ค่ะ
ซึ่งจุดเด่นของเขานะคะ ด้วยดีไซน์โคมไฟรังผึ้งนี้นะคะทำให้เขาไม่เหมือนใครและยังเป็นไฟแคมปิ้งที่ออกแบบมาสำหรับปีนี้เลยค่ะ
เจ้าไฟตัวนี้มันมีความอเนกประสงค์ตรงที่ว่ามันสามารถยืดขึ้นมาได้อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็เรากางขาอย่างนี้ออกนะคะ เราสามารถเลือกตำแหน่งจุดที่เราอยากจะวางเอาไว้ เนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นเดินไป อยากวางตรงนี้ก็วางเลย หรือว่าเราจะเลื่อนเขามาวางบนโต๊ะตรงนี้ เราก็ทำได้อีกเช่นกัน จะหดเอาไว้ให้มันต่ำแบบนี้สวยๆแบบนี้ เป็นโคมไฟประดับบรรยากาศก็ได้ หรือว่าจะยืดขึ้นมานะคะแบบนี้ เพื่อเอาไว้เนี่ยพอเขายิงลงข้างล่างมันจะเห็นว่าสมมุติเรารับประทานอาหารเนาะบนโต๊ะเนี่ยอ่ะเราย่างหมูเอาไว้
ค่ะ
ย่างเนื้อเอาไว้ มันสุกหรือยัง มันก็จะเห็นชัด
อ่า
นอกจากจุดที่เราจะเลือกวางเนี่ยเรายังสามารถไปเกาะติดกับตัวรถได้อีก เพราะว่าตรงฐานเขาอะมีความเป็นแม่เหล็ก
ใช่ค่ะ
คือเจ้าไฟตัวเนี้ยมันสามารถปรับเป็นโหมดไฟฉุกเฉินได้อีกด้วยนะคะ เราก็ปิดเขาก่อน เสร็จปุ๊บเรากดค้างเอาไว้ นี่ เสร็จปุ๊บมันจะกระพริบขึ้นมาทันที เจ้าไฟตัวนี้มันสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ไฟสีขาวไปจนถึงสีเหลือง จนถึงสีส้มในระดับ สามพัน เค จนถึง หกพันเค
หกพันเค นอกจากจะเป็นโหมดฉุกเฉินแล้วนะคะ ตัวหัวของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ยังสามารถเป็นไฟฉายได้ด้วย อย่างเวลาที่เราไปในที่ที่มืดๆใช่ไหมคะ
อืม
เราเนี่ยก็ต้องการไฟหนึ่งดวงที่มันสะดวกสบายจะตั้งตรงไหนก็ได้ เราก็ถือเจ้าตัวเนี้ยไปเลย เราจะตั้งไว้ที่พื้น หรือเราจะตั้งไว้บนอ่างล้างหน้าหรือเราจะตั้งไว้ตรงไหนสักมุมหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำ
ใช่
มันก็สามารถเปียกได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังเลยค่ะ
จุดเด่นเลยนะคะของเจ้าตัวนี้คือความอึดถึกทน มันอึดถึกทนยังไง จะบอกว่าเจ้าตัวนี้อ่ะเปิดไฟให้ดู ตั้งแต่ฐานมันจนถึงตัว body ตรงนี้มันมีระดับการกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า และตรงนี้หัวของเขาค่ะ จุ่มน้ำได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเพราะการกันน้ำเขาถึง
อ่า
ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เลยทีเดียว คุณสมบัติขนาดนี้เขาทำมาเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดเอาไว้ให้กับพวกเราทุกคนอยู่แล้ว อย่างเช่นฝนตกพายุมา หรือน้ำป่าไหลหลากมา หรืออะไรใดๆที่จะเกิดขึ้น เขาทำมาเผื่อเอาไว้ให้เยอะมากๆแล้วนะคะ สำหรับคุณสมบัติของ ไอ พี เอ็กซ์ ของตัวนี้
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องในความอึดถึกทนของเขาเหมือนกัน แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มามากถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เลย แล้วก็ยังเป็น power bank ได้ในตัวด้วยนะคะ
โอ้ เป็น power bank ได้ด้วย
เป็น power bank ได้ด้วย ซึ่งมันเหมาะมากเลยนะคะ กับคนที่จะเอาไปเข้าป่า หรือว่าเป็นคนที่ไม่ต้องการชาร์จแบตบ่อยๆนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการการใช้งานในระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยค่ะ
คือเจ้าตัวเนี้ยแบตมันอึด แบตมันนานด้วย เพราะฉะนั้นเห็นเขาเคลมมาว่ามันอยู่ได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง
อ่ะ
สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยเทียบเป็นกี่คืนคะน้องปาน
ถ้าเทียบเป็นคืนแล้วนะคะ สามารถอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ คืนเลยค่ะ
โอ้โห เข้าป่ากันไปยาวๆไม่ต้องห่วงว่าจะต้องแบบชาร์จทุกวันอะไรยังไง
มัน เข้าป่ากันยาวๆอ่ะ ใช่
เนาะ การชาร์จไฟของเจ้าตัวนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาการชาร์จให้เต็มอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครึ่ง กำลังไฟอยู่ที่ ห้า วัตต์ และให้แสงสว่างได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลูเมน
ตัวขนาดของไฟเนี่ยนะคะ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ยืดเนาะ แล้วก็ความกว้างคูณยาวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหก เซนติเมตรค่ะ ส่วนขนาดตอนที่เขายืดแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสอง เซนติเมตรค่ะ
อ่า เกือบ หนึ่ง เมตรเลยทีเดียว
ใช่
น้ำหนักของไฟตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ กรัม บอกเลยว่ามันเบานะ มันไม่ได้หนัก
มันเบามากไม่ถึงหนึ่งโล
น้ำหนักไม่ถึง หนึ่งโล
อืม
อ่า จริงๆเรามีรีวิวจากไฟตัวนี้ด้วยนะคะ คือมีลูกค้าหลายๆคนของเราอะที่ซื้อไป เขาอะก็พิมพ์ inbox มาคุยกับเราบอกว่า เฮ้ย คุณส้ม ผมเอาไปเนี่ย ผมบอกเลยว่า เฮ้ย ตอนผมไปแคมป์อะ ผมไม่ได้ใช้ไฟตัวอื่นเลย คือผมอะหยิบตัวเนี้ยไปก่อนเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันง่าย
อืม ค่ะ
มันตอบโจทย์ มัน มันจบเลยอะ คือสบายมาก ใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือเอาอยู่ เราฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบ เอ้ย มันมี feedback จากลูกค้า เป็น feedback ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ยังมีรีวิวจากลูกค้าของเราอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ อันนั้นคือน้ำป่า เขาเอาเข้าไปเที่ยวในป่าใช่ไหมคะ
อืม
ที่มันแบบต้องมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตั้งไว้พอน้ำป่ามา
เขาก็วิ่งหนี
ตัว ลูกค้าก็วิ่งหนีไปเลย
เออเออ
แล้วเขาก็ทิ้งไฟของเราเอาไว้ตรงนั้น
นานมาก เขาบอกว่าทิ้งเป็นชั่วโมง
ใช่เพราะว่าเวลาน้ำป่ามามันไม่ได้มาแป๊บเดียวใช่ไหมทุกคน
อาใช่
เขาก็บอกว่าเขากลับมาดูเนี่ย แล้วเขาก็ลองเปิด มันใช้งานได้ปกติทุกอย่าง
คือเขาก็งงเหมือนกัน เขาคิดว่าตายสนิทแล้วแต่มันไม่เป็นไร
เขาก็งง เขาคิดว่ามันต้องพัง ใช
อื่ม
ซึ่งแบบเราก็เราก็อึ้งนะ รีวิวจากลูกค้าค่อนข้างโหดเลยนะคะ
อึ้งเนาะ ใช่ อันนี้รีวิวที่สาม รีวิวของตัวเอง
อ่ะ
คือพี่อะมีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้แหละ แบบไปถ่ายแบบสวยๆ
ค่ะ
แบบไปนั่งถ่ายที่ ที่ริมทะเล
อ๋อ
อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็เอาไฟตัวเนี้ยไปวางไว้บนทราย แล้วมันมีจังหวะหนึ่ง มีคลื่นลูกใหญ่ซัดมาแบบฟึบ เข้ามา
ค่ะ
พร้อมน้ำทะเลเค็มๆและเม็ดทรายละเอียดอีกเป็นหลากหลายล้านเม็ดนั้น
<chuckles> <chuckles>
มันกระเด็นเข้ามาซัดเจ้าตัวนี้แบบเต็มๆแล้วตอนนั้นบอกเลยว่าเรา
อ๋อ เปิด
พี่ลืมปิดพี่เปิดรูตรงชาร์จ ยู เอส บี ซี ตรงนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
อา
ประเด็นคือมันมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
มันก็ไม่พัง
มันไม่พังแต่ว่าถามว่าสภาพคือทรายเข้ามาในรูนี้เต็มเลยในพวกเนี้ยเต็มทุกอย่าง
อืม
เออเจ้าตัวนี้ทุกอย่างคือเลอะไปด้วยทรายทั้งหมดแต่ว่าเรากลับมาเราเอาผ้าเช็ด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 ปัดปัดปัดทุกอย่างคือเหมือนืเดิมปกติไม่มีอะไรเลยจริงๆมันเป็นความประทับใจจากที่ตัวเราเองใช้แล้วก็ความประทับใจที่มีรีวิวหลายๆอย่างที่เวลาลูกค้าเราซื้อไปใช้แล้วก็แบบ
อ ม อา
feedback กลับมา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเรามั่นใจมากๆว่าไฟเจ้าดวงเนี้ยมันคือคุ้มค่าแก่การลงทุน <laughs> มากๆถ้าจะมีไฟแคมปิ้งสักดวงหนึ่งที่ตอบโจทย์อเนกประสงค์และครบวงจรสารพัดอย่างขนาดนี้นะคะ
<chuckles> ใช่ เราแนะนำเลยนะคะ จากการใช้งานจริงของเรา ซึ่งถ้าไม่ดีจริงเราก็จะไม่เอาออกมาแนะนำแน่นอนค่ะ
ถ้าลูกค้าอยากได้สั่งซื้อยังไงคะ
สั่งซื้อได้ที่หน้าเพจ madpacker shop ค่ะ หรือว่า Shopee นะคะ ก็เป็น madpacker shop เหมือนกันค่ะ
หรือว่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากที่จะเข้ามาดูสินค้าตัวจริงของเขานะว่าสวยขนาดไหนสีเป็นยังไงทั้งสามสีเข้ามาเลือกได้เลยนะคะเรามีหน้าร้านอยู่ที่รามอินทรากิโลแปดซอยคูบอนยี่สิบสี่เราเปิดทุกวันนะคะเวลา สิบโมงจนถึง หนึ่งทุ่มเลยหรือโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด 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 สี่ สอง หก หนึ่ง
สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวของเราก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ฝากไฟยืด Adamoutdoor ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย